สวัสดีค่ะพี่ๆเทรดเดอร์ทุกท่านนุ่น NewHigh จาก NewHighLand ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นุ่นจะมาแชร์เทคนิคง่ายๆ ที่สามารถทำกำไรได้ 2,800 point และมือใหม่สามารถทำได้ด้วย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
สำหรับใครที่สนใจเข้าร่วม Community New High นะคะ ในกลุ่มเรามีการดูแลทั้งในเรื่องของคลาสเรียนนะคะ แชร์แผนเทรด รวมถึงใครก็ตามที่เรียนเทรดมาเยอะแล้วยังไม่รู้ว่าจะเข้าตรงไหนออกตรงไหนนะคะ เรามี support ในเรื่องของเครื่องมือที่บอกจุดเข้าจุดออกแบบชัดเจนนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถคลิกลิงก์บ้านเขียวใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
กราฟที่ทุกคนเห็นนะคะ คือกราฟทองคำนะคะ ซึ่งลักษณะเทรนเนี่ยทุกคนเห็นอยู่แล้วแหละเป็นเทรนขาขึ้น แต่ว่าเครื่องมือที่เทรดเดอร์ส่วนใหญ่มักหลงลืมไป แล้วเป็นเครื่องมือที่ง่ายมากๆ และฟรีด้วยนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงล่ะคะว่าเราจะต้อง sell เมื่อไหร่และ buy เมื่อไหร่นะคะ ถ้าพี่ๆเข้า live trade ของนุ่นเนี่ยก็อาจจะเห็นว่านุ่นใช้เครื่องมือตัวนี้บ่อยๆ เดี๋ยวนุ่นจะมาสอน trick การใช้งานนะคะและ trick เล็กๆสำหรับจุดเข้าด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เครื่องมือที่นุ่นจะใช้นะคะ ก็คือเจ้า Parallel Channel ตัวนี้นะคะ สิ่งที่เราเห็นนะคะ ก็คือการทำ swing low และ swing high ถูกต้องไหมคะ เราก็จะลากเจ้าน้องตัวนี้นะคะ ลากไปได้เลย เราเห็นด้านบนสัมผัสน่าจะเยอะกว่าเนาะ เราลากไปได้เลยค่ะณปัจจุบันเนี่ยนุ่นลากไปถึงขอบด้านบนเนาะแล้วก็ลากลงมาคลิกหนึ่งครั้งนะคะ จะสามารถลากเจ้าตัวเส้นล่างลงมาได้ปึ๊บนะคะ โอเค จากนั้นเราจะเห็นอะไรไหมคะ ทุกครั้งที่เส้นไปสัมผัสเนี่ย การตีของเราจะตีจากการที่กราฟไปสัมผัสกันบ่อยๆเนาะโอเค ตีจากจุดนี้ไปจุดนี้ และสัมผัสอีกทีคือจุดนี้เลย เห็นไหมคะอ่ะจุดล่างเหมือนกัน เราจะใช้ swing low ที่มีนัยสำคัญคือโดนแล้วเด้งแรงเลยนะคะทำไมเราถึงไม่ใช้ swing low นี้ล่ะ ก็โดนปุ๊บแล้วเด้งน้อย เราเลยไม่ใช้ เหมือนกันค่ะ swing low นี้โดนปุ๊บเด้งแรงเลยนะคะ เราก็เลยจะใช้จุดสัมผัสของ swing low 2อันนี้นะคะ เป็นตัวที่เป็นแนวรับของเจ้า Parallel Channel ด้านล่างนะคะ โอเค ง่ายๆเลยจุดเข้าคือถ้ากราฟขึ้นไป test เส้นด้านบนเราจะเข้า sell ถ้ากราฟลงมาด้านล่าง เราจะเข้า buy นะคะ สามารถยืดได้ออกไปเรื่อยๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ จากที่นุ่นตีเนี่ยสังเกตได้ว่าตอนนี้ณปัจจุบันนะคะ กราฟเขาขึ้นไป test โซนด้านบนแหละ เราจะวางออเดอร์เลยนะคะ โดยการที่วางความเสี่ยงไว้ในการเข้า sell นะคะ SL ของเรานะคะ จะวางไว้ที่ประมาณสัก 500 จุด ไป time frame เล็กก็คือ M5 นะคะ เราจะได้เห็นชัดเจนที่สุดนะคะจุดเข้าทำแผน time frame ใหญ่ จุดเข้า time frame ย่อยนะคะแต่ไม่ควรจะเล็กจนเกินไปนะคะ แท่งปัจจุบันของ time frame ย่อยเป็นแท่งแดงพอดีนะคะ เป็นแท่งแดงพอดีนะ โอเค ระยะ TP ของเราเนี่ย จะสามารถวางไว้ที่เส้นกลางก่อนก็ได้นะคะ เกาะกลางของเรานะคะ หรือจะวางไว้ที่ ขอบด้านล่างก็ได้ แต่นุ่นมองว่าระยะมันค่อนข้างเยอะนะคะ คือระยะแค่เกาะกลางตรงเนี้ยประมาณ 2,800 จุดแล้วนะคะ เราเก็บเป็น day trade นะ เราก็ส่วนตัวนุ่นจะเก็บแค่เกาะกลางไปก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ตอนนี้เราถึง TP เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้วยเครื่องมือง่ายๆอันนี้นะคะ 2,893 point เนี่ย ถ้าออก lot size นะคะ ด้วย 0.01 เราจะได้กำไรประมาณ 28.93 เหรียญนะคะ และถ้าเรากด 0.1 หลอตนะคะ เราจะได้ 289.3 เหรียญนะคะ แต่ถ้าเรากด 1 หลอตเราจะได้ 2,893 เหรียญนะคะ แล้วพี่ๆคิดว่าจะ management port ยังไงบ้าง แต่ที่สำคัญนะคะ อย่า overtrade นะคะ หรือถ้า overtrade ให้คำนวณเลยค่ะ การที่นุ่นวาง SL ที่ประมาณสัก 500 ถ้าออก 1 หลอตแล้วเกิด SL เราจะลบกันที่ 500 เหรียญ พี่ๆคิดว่าพี่ๆยอมรับความเสี่ยงนี้ไหวไหมคะ ไม่ต้องตอบนุ่นค่ะ ลองตอบตัวเองดู ถ้าหากว่าไม่ไหวให้ลด lot size ลง การเทรดแบบนี้มีความเสี่ยงควรจะศึกษาเรื่องของโครงสร้างราคา ควรที่จะ forward test และ back test เทคนิคนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งในการที่นุ่นหาจุดเข้าเทรดทำกำไรง่ายไหมคะ ซึ่งนุ่นจะเก็บพวกแนวโน้มอย่างเงี้ยไว้ถ้าหากว่าเป็น time frame ใหญ่นะ แต่ถ้าหากยังเข้าเทรดอยู่เนี่ยไอ้เส้นพวกเนี้ยนุ่นจะกลับไปดูทีหลังนะว่าทุกครั้งที่มันมีการสัมผัสมันสะดุ้งไหมนุ่นเรียกว่ามันเป็นเส้นสะดุ้งได้เลยนะคะ จริงๆมันเป็นเส้นที่บอกได้ว่าทำไมนุ่นถึงตัดสินใจเข้าจุดเข้าตรงนั้น สามารถใช้งานได้ตลอด ถ้าหากว่าพี่ๆท่านใดนะคะ เข้ามาในไลฟ์นุ่นเนี่ย ก็จะเห็นว่าบางครั้งนุ่นก็จะใช้ trend line หรือเจ้า Parallel Channel ตัวเนี้ยในการหาจุดเข้าเทรดเหมือนกัน เทคนิคเนี่ยสามารถตัดความกังวลหรือความ bias ออกไปได้ Trend is your friend ก็จริง แต่ถ้าเทรนนั้นมันโดนแนวต้านที่สำคัญ มันก็มีจุดย่อได้เหมือนกัน อันนี้ฝากน้อง Parallel Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆเทรดเดอร์ทุกท่านด้วยนะคะ อยากให้นุ่นแนะนำเครื่องมือ indicator หรือจุดเข้าเทรดที่นุ่นใช้ประจำอย่างไรบ้าง ลองคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปนี้ หรือว่าถ้าหากว่าเป็นประโยชน์ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกท่านด้วยนะคะ ใครอยากเทรดด้วยกันแบบเรียลไทม์นะคะ ก็เจอกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ